สวัสดีครับ FC ทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็จะพา FC ทุกท่านมาที่วัดพระธุดงค์นะครับ และได้มาพบกับนาคน้อยพารวยนะครับผม วันนี้น้องเมย์ได้มาเล่าความฝันให้ฟังนะครับว่า ตั้งแต่รำบวงสรวงไปน้องเมย์ฝันดีนะครับ ฝันเกี่ยวกับภูมิที่วัดนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งให้ช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลขเด็ดๆของทางช่องนะครับผม ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสเข้าและมีโอกาสหลุดเท่าๆกันนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมน้องเมย์กันเลยนะครับ หรือนาคน้อยพารวยครับผม
นิมนต์ขอพร
เอาอาจารย์สวด
รับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพี
ติโย
ติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร
วิวันตันตุสัพพะโร โค
โค วินาศตุมาเต
วินัส ตุมาเต ภ
ภวัตวันต
วัตวันต
รายโย
รายโย
สุขีที
ที
ขายุโก
คายุโก ภ
ภวะอภิวาท
วะ อภิวาทนาสี
นาสิ
ริ
เลส
ส
เนจังวุฒาปจาย
นิจังวุ ธาป จายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
โนจัตตา รโอธรรม วัฏั นติอายุวันโน สุขัง พระ
พะลั
ลาสาพระพุทธานุภาเวนัสสะพระธรรมา
ง ภาเวนัสสะพะธัมมานุภาเวนัสสะพะสังฆานุภาเวนะพุทธ
นุภาเวนัสสะพระสัง ฆานุภา เวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนัง
รัตนังธัมมรัต นัง
สังฆรัตนังเตนังรัตนา
รัตนานังอานุภาเว
นังอานุภาเวนะจตุรา
นะจตุราสีติสหัสธัมมาขันธานุภาเวนะสัน
สีติสหัสสธรรม ขันธานุภาเว นะปิตกาตยา
กัตตยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะสัพเพ
นุภา เวนะจินสาวกานุภา เวนะสัพเพ เต
เต
โรคาสัพเพ
โรคาสัพเพ เต
เต
พ
ปยาสัพเพ
ยาสัพเพเต
เต อันตรายาสัพเพ
ตรายาสัพเพเต
เต อุปัฏถวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเต
ปัท วาสัพเพ เตทุนนิมิตาสัพเพ เต
อวมัง
อว มังคา
คราวินาสันตุอายุวัตโก
สันตุอายุวัต โก
ธนวัต
วัต
โกสิริวัต
โกสิริวัต
โก
โก
ยสวัตโก
สวัต โก
ภลวัต
พล วัต
โก
โก
วันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคภยาเวลาโสกาสัต
แล้ว อันเป็นมีปาฏิหาริย์ไหมปู่
ปฏิหารย์แบบไหน
อันแบบได้มี
เนี่ย
กับพ่อกลับบ้านไปก็เลยพากันไปนอนกับปิดประตูปิดหยังไว้เบิดหน้าต่างกับปิดเบิดบ่ฮู้ว่างูเขียวเข้ามาได้จังใดไปเกี่ยวกับองค์ปู่องค์ย่า
องค์ปู่อันย่าพญานาคน่ะแม่ไปเกี่ยวไว้เลยว่าซั่น
เกี่ยวไว้
จ้า ทีนี้ก็เลยว่าไปซะลูกหลานย่านอย่ามากวนลูกหลานท้อ ไล่จังไดก็บ่ไป ก็เลยว่าถ้าบ่ไปปู่ก็อยู่นี่ล่ะอย่ากวนลูกเด้อลูกสินอน ก็ตื่นขึ้นมาบ่เห็นแล้วจะไปไส
บาดนี้
บ่เป็นหยัง
บาดนี้เพิ่นฝันอีกเด้ปู่
ฝันว่าจังไดบัด
ฝันอยู่ที่นี่ตั้งแต่ลำอยู่เนี่ย
ฝันต่อเลยมื้อลำเมื่อน่ะ
พ่อกลับบ้านไปยามมื้อคืนแล้วฝันว่าผู้เฒ่าพาไปซื้อกล้วย ป้าสิพาไปซื้อกล้วยไปถวายปู่ สิวันพระแล้วไปถวายปู่ซื้อกล้วย ให้เลือกหวีใดก็บ่เอาหวีใดก็บ่เอาหนูก็เลยว่าหันเด้ เอาหวีนั่นเด้จังหน่วยใหญ่โศกก็สิก้อนใหญ่ตัวหนูว่าหั่นน่ะเพิ่นก็มึงมาบอกกูเฮ็ดหยังมึงคือว่าไปหยิบเอาเพิ่นน่ะ หนูก็เลยไปหยิบเอาหวีหนึ่ง
อาจารย์ว่าสิตัวใด
ตีเป็นตัวไหนครับอาจารย์
ตีเป็นตัวใดค่ะบัดนี้ปู่
91บ่ครับพ่อ
เออ
ไหนพ่อ
กล้วยหวี
โอ้พ่อคุ้ม91
91กล้วยกับ9 หวีหนึ่งก็หนึ่งอยู่แล้ว
เออ ครับ
ครับ
โอ้91แรงที่สุดเลย
โอ้
91แม่น
ฟันธงได้เลย
91อันนี้ก็เป็นความฝันของนาคน้อยนะครับ
นี่
91
นาคน้อยเป็นแม่ยิ่งสิบ่มีซีบ่พ่อ
ผู้หญิงเด็กน้อย
มีบ่
ครับ
เด็กน้อยก็น้ำหนึ่งคือเก่า
น้ำหนึ่งคือเก่า
ถ้ากันเบาซีใส่เก่า
เออ
มันเป็นไปได้ เด็กน้อยมันน้ำหนึ่ง
ครับ
อืม
เด็กน้อยมันน้ำหนึ่ง
ครับ
ผู้ก็ได้ไป
เพราะว่ายังบ่รู้นิติภาวะ
ครับ
โอ้119อย่างเงี้ยบ่พ่อ
เออเป็นไปได้เลย
119 191เหมือนลูกศิษย์อาจารย์ฝันเนาะ
เอามันตัวเดียวกันเนาะ
โอ้เอา
หวีหนึ่ง
เอาน้องเมตีเป็นตัวใดส่วน
เอา
ตีเป็น91อยู่แล้วถามพ่อพ่อก็ว่ามึงก็คือปึกแท้ก็91หั่นเด้ก็ซื้อเอาทะแม่
โอ้
91 เนาะ
ตีง่ายคือหยังนี่เนาะกล้วยกับน้ำเก่า
นาคน้อย
น้อยก็หนึ่งเอา
ล่ำไปล่ำมาเพิ่นลงส่งมือนั่นน่ะเพิ่นจังมีอันนั้นล่ะ
น้อยก็หนึ่ง
ลำแกก็เห็นงูสีเหลืองสีทองนะครับ
ตั้งแต่
เห็นงูมันว่า
ล่ำไปถวายแม่ธรณีล่ะจ้ะ
เห็นดู
มีตั้งแต่สีห้องอย่างเดียว ก็ได้กั้นไว้กั้นไว้กั้นไว้อย่าห้อง
ดีใจ
พ่อ
จนได้หนีหายดิ
พ่อไปล่ำพ่อเราไปเบิ่งคลิปพ่อเราถามว่าเอาคือมีงูมาล่ำน้ำพ่อว่านะ หนูก็อยู่ไสบ่มีนะพ่อหนูไปล่ำอยู่พ่นก็เห็นงูตัวสีเหลืองตัวบักใหญ่เลยโผล่หัวขึ้นมาเบิ่ง
โอ้อยู่ในงูบ่น้องแม่
แม่นจ้ะ
ยอดเลยพุ่งมาเข้า
โอ้
สิบ่อันมีงูอีหลีบ่ปู่
เวลาเส้น
มี อยู่นี่มีอยู่นี่มีอยู่นี่เต็มเลย
อยู่เต็มๆเลยครับ
เต็มเลยอยู่นี่เต็ม
สีสีหยังครับปู่ภูมิงูอยู่เนี่ยครับ
อยู่นี่สีเขียว
สีเขียว
สีเขียว
เออ
เห็นอันพระองค์กรว่า
สีสุโธ
เขียวทอง
เมื่อดีขึ้นนี่งูมานอนอยู่หนากุฏิก็มีตัวบักง่ายว่าซั่นเห็นพระที่องค์กรมันซื้อไปแล้วล่ะ
วิ่ง
กล้วยหวี
มันสิจังว่า
ฟันธงเลยเนาะ
ตรง กันได้นี่ตรงกันกับปูเลยล่ะ
ไอ้ปูสีโท
ครับโอ้
ครับ
ปูสีโทมาเลยเพิ่นให้พุ่มปู
อันนี้ก็เป็นน้องเมย์นะครับ
น้องแม่อันเงาก่อน นาคน้อยผ้ารวย
นาคน้อยพารวย
จ้านาคน้อยผ้ารวยเพิ่นมาล่ำมื่นนั่นเนาะ เพิ่นก็เกิดปาฏิหาริย์หลายอย่างเพิ่งไปฝันเนาะค่ะอันนี้เป็นความฝันของนาคน้อย
อืม
แต่ว่างูเกี่ยวอันปู่ย่านี่อยู่ในห้องนี่อีดีมันบ่
แม่นี่หลี
เบอร์ห้องเบอร์ใดเนาะน้อง
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
ห้องเบอร์หนึ่ง
หนึ่งอีกอยู่
มีหนึ่งติดอีกอะ
หนึ่งตัวเดียวนี่
หนึ่งตัวเดียว
โอ้อย่าว่ามีหนึ่งเด้อเลขงวดนี้
เอาหนึ่งเก่าแล้วเนาะงูก็เก่าอยู่แล้วเนาะ
แมน
แสดงว่า เก้านี่ ต้นต้องออกมาเก้าออกจากปีก่อนเนาะ
ครับ
ตรงเก้าก็เลขปูเลย
เป็นไม้ที่ดีที่ พี่หน่อย ล่ำ
เมียนบ่
เปิดให้ผู้พากันเปิดได้สมบูรณ์แบบแล้วก็วัดเท่าก็เริ่มผมเย็นบ่ร้อนบ่หนาวก็ถือว่าพากันเห็นได้ดีเพราะนั้นผู้ก็ดีใจจนปลื้มปิติจนน้ำตาไหลไปละ
โอ้ พูดอันนี้ปลื้มพิธีจนน้ำตาไหลเนาะค่ะเนาะ
ว่า
ถ้าว่าฝันค่ะฝันแม่
ก็ตัวน้ำตัว
แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเนาะสองใบ
ให้ ญาติจิมเด้อ ม่วงเก่าหน่วยมาคำหนึ่งกับญาติจิม
อ่ะโอ้โหอันเดียวกันเนี่ย
อันเดียวกันอีก
คำหนึ่งกับญาติจิมที่ว่าผู้ฟันทุ่งไปแล้วล่ะ
ครับ
เพราะว่าก็ให้พากันติดตาม แล้วก็ ให้ร่วมที่ดูในซองไม่ยังกะ จะให้พากันอันนั้นของมันมีหาก ให้เล่นเพื่อการสนุก ให้เล่นพ่อการมวนทุกมวนใจ อาจารย์ก็ฮู้ว่าผู้ใดก็อยากถือ อาจารย์ก็ฮู้ คือกัน ของมันมีหากให้เฮาเฮ็ดหยังให้เฮามีสติก็คือจังว่า
อืม อืม
ขึ้นทุกช่อง YouTube ทุกช่องสายทางที่เพิ่นแนะนำออกไปก็คือว่า ต่างเพิ่นเผยแพร่พระพุทธศาสนานำ แล้วก็ ด้านดีก็มี ด้านดีก็คือว่า เพิ่นได้เผยแพร่พระพุทธศาสนาไปเห็นสำนักสงฆ์หม่องนั้นหม่องนี้หม่องใดมันผุมันพังสิได้สร้างก็ดีทางหนึ่ง ให้เฮามองกันขึ้นในทางบวก เราจะมองกันในทางด้านลบ ให้มองทางด้านลบกันน้อยๆไว้ ถ้า สิ่งใดมันเจริญเฮาก็ซอยกันสร้างประเทศเฮาก็สิได้เจริญ นี่เฮามาถูกทางแล้วแต่ว่า ใช่ล่ะ ตัวนี้มันก็สุดคือกันเก่าแล้วเนาะ
ครับ
ตัวนี้เฮาก็ปล่อยออกตั้งทีแรกแล้วมันบ่ล่ะ
อืม
มี91เหมือนกัน <laughs> นะ
ตัวฟันทุ่งมันใส่ล่ะ มันก็หลายเนาะโอ้กระทั่งขาดทั้ง
อันนี้ก็เป็นแนวทางของนาคน้อยพารวยนะครับ หลังจากที่นาคน้อยพารวยได้มา รำบวงสรวงที่วัดพระธุดงค์นะครับ ตอนเย็นกลับไปก็ได้กลับไปฝันนะครับผมฝันว่า ได้กล้วยมานะครับ